ส่วนช่วงนี้ต้องบอกว่า <laughs> ประชาชน จังหวัดต่างๆก็ยังไม่ลดละที่จะเข้าให้การช่วยเหลือและก็ส่งกำลังใจให้ชาวมูโนะนะคะ
ค่ะ
อย่างชาวหาดใหญ่ค่ะเขาก็ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยมูโนะกันอย่างต่อเนื่องพร้อมกับวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะให้เร่งรัดช่วยเหลือผ่านเงินบริจาคเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบภัยโดยเร็วค่ะ ประชาชนชาวหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะก็ยังคงส่งกำลังใจและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตำบลมูโนะจังหวัดนราธิวาสทางการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นรวมทั้งเงินช่วยเหลือผ่านบัญชีบริจาคของจังหวัดเพื่อที่จะส่งต่อทานน้ำใจซับน้ำตาผู้ประสบภัยกันอย่างต่อเนื่องเจ้าของร้านอาลีคานค่ะจำหน่ายชุดมุสลิมยานเทศบาลนครหาดใหญ่กล่าวค่ะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมรับว่าหดหู่ใจมาก
อืม
ยิ่งทราบว่าชุมชนส่วนใหญ่เป็นพี่น้องมุสลิมด้วยกันก็ยิ่งเต็มใจที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ได้ร่วมบริจาคเงินกับผู้แทนสมาคมชมรมที่จะเดินทางไปมอบเงินที่สถานที่เกิดเหตุไปแล้วนะคะแต่ว่ามองว่าเงินบริจาคของทางจังหวัดที่เปิดเพียงบัญชีเดียวนั้นนะคะขณะนี้ก็พบว่ามียอดเงินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังไม่ถึงมือของผู้ที่ได้รับผลกระทบเบื้องต้นก็เข้าใจดีนะคะว่า ต้องมีกระบวนการขั้นตอนในการเบิกจ่ายของทางราชการแต่ว่าหากว่าปล่อยระยะเวลานานเกินไปเนี่ยผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะด้านที่อยู่อาศัยอาจจะมีความเดือดร้อนเนื่องจากว่าไม่มีที่พักอาศัยได้ค่ะ
ขณะที่นายนัสรีศรีวิรัตน์ประชาชนชาวหาดใหญ่ก็ได้บอกเพิ่มเติมอีกนะว่าขณะนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าท่านนำใจจากประชาชนชาวไทยทั้งประเทศก็ได้หลั่งไหลเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องรวมถึงการเยียวยาความเดือดร้อนเบื้องต้นของทางจังหวัดทางการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวการเปิดรับบริจาคอาหารและเสื้อผ้าแต่ก็มองว่าการออกมารับสิ่งของแต่ละหนค่ะยังมีความยากลำบากเนื่องจากว่าการจัดสถานที่เนี่ยยังไม่เรียบร้อยก็เลยมองว่าหากหน่วยงานได้เกี่ยวข้องจัดเรียงลำดับความสำคัญในการช่วยเหลือก็อาจจะทำให้สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยคลี่คลายแล้วก็ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เร็วขึ้นค่ะ
ก็หดหู่มากเลยแล้วก็ เหมือนกับว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยกับเหตุการณ์แบบนี้ที่ว่ามันเกิดกับผู้คนหมู่มากนะเป็นแบบหลายร้อยครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะบางบ้านนี่ก็แบบ มันเหมือนที่ติดตามข่าวอ่ะบางคนอยู่ท้ายแบบหมู่บ้านเงี้ยความช่วยเหลือก็ไปไม่ถึงนะบางทีอ่ะคือเขาก็เราก็ติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่ามีคนรู้จัก มีอะไรวันแรกที่เรา เห็นข่าวเราก็ ช่วยเหลือเลยช่วยเหลือเลยเหมือนกันแต่ว่าในส่วนตัวจะช่วยเป็นตัวเงินมากกว่าเพราะว่าส่วนตัวคิดว่าการที่เราให้เป็นตัวเงินเนี่ย เขาคนประสบภัยอาจจะไปแปรรูปตามที่เขาต้องการได้เลยที่เขาจำเป็นเลยณตอนนั้นคือมันดีที่สุดอยากจะให้หน่วยรัฐเข้าไปแบบเจาะลึกไปเลยว่าบ้านนี้ความต้องการแต่ละบ้านมันจะไม่เหมือนกันหรอกนะเพราะว่าความเสียหายแต่ละคนมันก็ต่างกันอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเน้นไอ้คนที่มันเสียหายเยอะหน่อยก่อน แล้วก็เร่งด่วนความเร่งด่วนคือเร็วที่สุด
พอรู้ว่าเป็นพลุระเบิด ก็ตกใจเหมือนกันนะพลุกับบ้านคนอะหลังบ้านติดกันแบบเนี้ย ก็มันจะมีองค์กรของอิสลามครับที่เข้าไปช่วยเหลือผมก็บริจาค ผ่านองค์กรนั้นไปก็มีที่เขาไปแบบนำอาหารไปให้นำเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ ส่วนบางทีของรัฐละกว่าจะผ่านนั่นนู่นผ่านนั่นนี่มันก็หลายอย่างครับ เหมือนถ้าเป็นองค์กรอิสระองค์กรมุสลิมอะไปปุ๊บเขาจะช่วยเหลือเลยแต่ของรัฐเนี่ยมันจะแบบ ต้องรอไอ้นู่นรอไอ้นี่อะไรเนี่ยผมอยากให้แบบเร่งด่วนนะครับก็สงสารเขานะแบบที่นอนก็ไม่มีเสื้อผ้าก็ไม่มีเงินอาหารอะไรไม่ได้สักอย่างก็ อยากให้แบบเร่งด่วนช่วยกันอะไรประมาณนี้ครับ
ขณะที่ทางจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ได้ชี้แจงว่าเงินบริจาคที่มาจากธารน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเบื้องต้นจะนำมาจัดสรรเพื่อใช้ในการซ่อมแซมและก็สร้างบ้านให้กับผู้ประสบภัยก่อนเป็นอันดับแรกนะคะผ่านกระบวนการของคณะกรรมการเพื่อให้การใช้เงินในส่วนนี้เนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใสเป็นธรรมและก็ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบค่ะถ้าหากว่าใครประสงค์ที่จะบริจาคตอนนี้ก็ยังสามารถบริจาคได้นะคะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะ
ค่ะ อืม
เลขที่บัญชีค่ะ 905-3-66122-0 ค่ะ
นี่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะก็สามารถร่วมด้วยช่วยกันนะคะตอนนี้ยังไม่มีการปิดรับบริจาคนะยังเปิดรับบริจาคอยู่เลยนะแต่ว่าทางจังหวัดนราธิวาสก็ออกมาชี้แจงแล้วไม่ต้องกังวลนะคะการเงินเนี่ยเดี๋ยวจะมีการกระบวนการจัดตั้งคณะกรรมการมาก่อนเพื่อได้ตรวจสอบได้จะได้ให้การบริหารจัดการเงินในส่วนนี้เนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็สุจริตด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่ค่ะส่วนการให้การช่วยเหลือด้านอื่นๆที่ผักอาหารการกินตอนนี้มีเข้าไปให้ข้าวช่วยเหลืออยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ใช่